กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม brawl stars นั่นเองนะครับ ซึ่งก็บอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะมาดูเพื่อนเล่นนั่นเองนะครับผมแน่นอนว่าก่อนที่เราจะดูเพื่อนเล่นเนี่ยใครที่แบบว่าเซียนอยากเปิดกล่องเนี่ยอยากได้เจ้าตัวใหม่เนี่ยเจเน็ตใช่ไหมไม่ใช่เจเน็ตหรอกนะ <laughs> ก็ผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยมาอ่านตรงนี้ก่อนนะ ก็เนี่ยสองบรรทัดสุดท้ายนะ มันเขียนว่าคุณต้องไปให้ถึงขั้น 30 ของฤดูกาล 12 เพื่อให้มีเจเน็ตในกล่องนั่นเองนะครับ หรือก็คือถ้าคุณยังไม่ถึงเลเวล 30 เนี่ย เปิดกล่องไปเนี่ย คุณก็ไม่ได้เจเน็ตแน่นอนนะครับผมต้องไปให้ถึงเลเวล 30 ก่อนนั่นเองนะครับคุณผู้ชม หรือก็คือต้องไปถึงตรงนี้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงที่มันเกลือๆเนี่ยจำไว้เลยต้องไปให้ถึงตรงนี้นะ แต่ถ้าผมเข้าใจผิดตรงไหนเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับผมโอเค มาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะ แน่นอนว่าเพื่อนในเกมและเพื่อนในคลับนั่นเองนะครับไปที่ผมจะดูนะ แต่ว่าผมจะไม่ดูโหมด ศึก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 ยองไงดีวะผมจะไม่ดูโหมดสร้างนั่นเองนะ โหมดแผนที่นั่นเองนะ แล้วก็โหมดหุ่นยนต์นั่นเองนะครับ ที่ผมจะไม่ดูนะ โอ้โหจังหวะนี้ก็เอาดิอ๋อแล้วครับจังหวะนี้อีฟว่ายังไงอีฟกับริโคโปเตมัสนะครับกำลังดวลกับเจ้าโครหรือว่าอีกาทองของเรานะ อีกาล่างทองนั่นเองนะเอ้ยจังหวะนี้ยิงดักได้สวยครับ จังหวะนี้เลือดเหลือ698แล้วเพื่อนของเขาเกิดออกมาครับแต่ว่าจะตายแล้วนะครับทางโอ้โหแล้วล่วงไปดึงครับผมเป็นลิโกนะครับที่เก็บไปแล้วจังหวะนี้ครับโอเอสกาครับจังหวะนี้แต่ว่าแตกโครครับเจ้าอีกาตัวนี้มันอึดเหลือเกินเลือดเหลือ100แต่ว่ายังไม่ตายนะครับโอ้โหยังไม่มีใครเอาเขานะครับแต่ว่าจังหวะนี้โดนยิงไปเลือดเหลือ400แต่ว่าทำตายหนีออกมาได้อะไรครับเนี่ยโอ้โหมันป่วนจริงๆครับเรียบร้อยแล้วเก็บไปได้อีกหนึ่งครับโอ้โหอีกาตัวนี้มันป่วนจริงๆนี่กูมาดูใครกันแน่เนี่ย <laughs> โอ้โหแล้วเป็นอีกานะครับที่ลวกไปในจังหวะสุดท้ายเก็บมาเยอะนั่นเองนะแม่แต่ถึงกระนั้นก็ยังแพ้นั่นเองนะอีกา แน่นอนว่าเขาได้ที่3นะเอ้ยแล้วกูพากใครอยู่เนี่ย โอ้โหอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ Legend No 1 ใช่ไหมLegend No 1 Thailand นั่นเองแล้วก็มันทำไมขยับเยอะแยะจังเลยแล้วก็ อ่านไม่ออกว่ะช่างมัน <laughs> กูอ่านไม่ออกจริงๆว่ะ อ่านเฉพาะคนที่อ่านออกแล้วกันนะ โอ้โหครับ เล่นมาเป็นมอติสแล้วก็โปโคแล้วก็อีกคนเนี่ยเป็นลุงเกลนะครับส่วนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเป็นศัตรูแล้วก็มีโบที่ได้รับ buff ยิงเร็วนะแล้วก็ เพนนีนั่นเองนะครับโอ้โหจังหวะนี้ก็มอติสนะครับมาสวยนะครับ เขาเรียกว่าหลวง โดนหลวงอะไรอย่างเงี้ย แล้วจังหวะนี้ก็โปโคครับยิงเข้าไปแต่ว่ายังไม่ตายนะครับทางเป็นศัตรูนะครับที่ใช้ไฟตาออกมาได้แต่ว่ายังโดนตอดอยู่เอาแล้วเป็นฝั่งสีฟ้านะครับที่ล่วงหมดแต่ว่าคนที่จะเก็บอัญมณีได้นะครับเป็นมอติสนั่นเองนะครับแล้วจังหวะนี้ครับโดนโบที่พลัง buff มาแบบโหดๆนะครับยิงไปแต่ว่าเป็นลูกเกลนะครับที่เก็บโบไปได้ อ้าวแล้วครับเป็นโปโก้นะครับที่เก็บอัญมณีอันที่10ได้แล้วครับทำให้ทีมของเขาเนี่ยมีอัญมณี10อันนะครับ ทำให้ต้องถอยออกมานะครับโอ้โหจังหวะนี้ครับโดนแพนนียิงและจังหวะนี้สตูเข้ามาครับเก็บโปโก้ไปได้แต่ว่า หลายรอบเกินไปโอ้โหเป็นลูกเกดนะครับที่เก็บแพนนีไปได้นะครับ เรียบร้อยนะครับและเป็นมอติสนะครับที่มีอัญมณีถึง11อันเองนะครับชัยชนะน่าจะลอยลำมาแล้วนั่นเองนะ โปโค่ก็ถ่วงเวลาได้ดีนะครับทำให้ชัยชนะเนี่ยไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับแถมโปโค่นะครับก็ได้ MVP ไป แม่ไม่เลวเลยทีเดียวนะครับสำหรับตี้นี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูตี้อื่นกันหน่อยดีกว่านะ ราชินีสวยบ้ากับนักรบนั่นเองนะ แม่มีทั้งองครักษ์มีทั้งราชินีกันเลยทีเดียว ส่วนเราอ่ะเป็นใครนักพากย์ <laughs> นักพากย์มั่ว เอาครับจังหวะนี้โอ้โหราชินีเลือดเหลือน้อยมากแต่ว่าก็ล่วงไปนะครับ แล้วนักรบอยู่ไหนอ่ะ ฮัลโหลนักรบอยู่ไหน ฮัลโหล อ้าวน่าจะจบไปแล้วนะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูใหม่แล้วกันนะครับสำหรับนักรบกับราชินีนั่นเองนะ เอ้าหายไปซะแล้ว เดี๋ยวเราดูกันที่ลุงแซมกับลุงหมีกันนะอ๋อรอบนี้เป็นลุงอ่ะ <laughs> เอาเข้าไป <laughs> ทั้งราชินีทั้งนักรบรอบนี้มีลุงด้วยทีเนี้ย <laughs> อ๋อรุ่นใหญ่ก็เล่นกัน เอาละครับรุ่นใหญ่ก็เล่นกันนะครับจังหวะนี้รุ่นใหญ่คนหนึ่งเนี่ยลุงแซมเนี่ยเรียกมาเป็นเจ้า แม็กนะครับที่ได้รับ buff มาส่วนลุงหมีเนี่ยเล่นมาเป็นสไปค์นั่นเองนะครับที่ damage จัดจ้านในย่านนี้นั่นเองนะครับ แล้วลุงแซม โอ้โหลุงแซม ลุงแซมตายครับแต่ว่าลุงหมีแตกก่อนนะลุงแซมเลยแตกตาม <laughs> โอ้โห จะบ้าตายเดี๋ยวเราไปดูตี้ใหม่ดีกว่านะโอ้โห อ่ะราชินีสวยบ้าแล้วก็นักรบนะอีกหนึ่งรอบนั่นเองนะคือจบไวมากยังไม่ได้ดูเลย <coughs> เดี๋ยวลุงแซมกับลุงหมีก็กลับไปดูนะถ้าเขายังเล่นอยู่ เฮ้ยโอ้โหอะไรครับเนี่ย เราได้ดูนิดเดียวครับแตกอีกแล้วโอ้โหคือได้ดูตอนที่เลื่อนเหลือคนละเหลือ10 กว่าทั้งนั้นเลยนะครับ สำหรับราชินีสวยบ้าแล้วก็นักรบนะแหมนี่มันคอนเทนต์อะไรวะเนี่ย โอเคครับแต่ว่าจังหวะนี้ครับนักรบเกิดมาแล้วครับ ราชินีสวยบ้าก็ยังยิงอยู่ครับเฮ้ยกินยาโดบแล้วส่งพลังครับจังหวะนี้ว่ายังไงว่ายังไงโอ้โห กินยาโดบแล้วส่งพลังก็เก็บไปคนละหนึ่งนั่นเองนะครับโอ้โห โอเคเดี๋ยวเราไปดูตี้ลุงแซมกับ ลุงหมีอะอยู่ไหนแล้วล่ะ ตี้ลุงแซมกับลุงหมีผมไปไหนแล้วล่ะ อ่ะน่าจะไม่อยู่แล้วนะเดี๋ยวเราไปดูคนใหม่แล้วกันนะ ไปดูคนนี้ดีกว่านะ Persistent ใช่ไหม Persistent เหรออ่ะอ่านผิดไม่เป็นไรนะ โอ้เรียกว่าเป็นมอร์ติสนะครับส่วนเพื่อนของเขาเนี่ยมีเอสกาแล้วก็มีโคนั่นเองนะแล้วจังหวะนี้ก็มอร์ติสเข้าไปโอ้โหโอ้โหว่าไงชื่อถ้าไม่ตายแต่ว่ายังไม่ตายครับโอ้โหแล้วเอสกาโดนเข้าไปจังหวะนี้เก็บไป2แล้วจังหวะนี้ตามไม่เรียบร้อยครับหมดตี้ไปครับสำหรับฝั่งสีแดง แล้วจังหวะนี้ก็ยิงเรียบร้อย1-1ครับผม เป็นมอร์ติสนะครับที่ยิงไปโอ้โหมอร์ติสล่างเงินด้วยนะครับแหมน่าเสียดายถ้าเขาเป็นร่างทองเนี่ยเขาจะโหดกว่านี้นะ <laughs> เกี่ยวด้วยเหรอ โอเคครับจังหวะนี้เอ็นก้าครับเก็บไปหนึ่งแล้วเป็นมอร์ติสนะครับไม่ใช่ครับเป็นโคนะครับเก็บไปอีกหนึ่งแต่จังหวะนี้ว่ายังไงครับมาแล้วครับตึบยิงโอ้โห สร้างความวุ่นวายนะครับสำหรับมอร์ติสนะครับ เมื่อกี้สร้างความวุ่นวายนะครับยิง เดี๋ยวทำไมลุงหมีมาเชิญผมวะเนี่ย <laughs> ใจเย็นพี่ ใจเย็นดูเพื่อนเล่นอยู่ครับ ใจเย็นครับดูเพื่อนเล่นอยู่ โอเคเดี๋ยวผมจะไปดูคนต่อไปกันเลยดีกว่านะ ด้านบนเป็น กันใช่ไหม กับ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ย ฝั่งสีฟ้าเนี่ย เล่นแม็กนะครับที่ได้รับปั๊บมาจาก patch ก่อนๆนั่นเองนะครับแล้วก็บล็อกนะครับที่ได้รับมาแบบจาก patch ก่อนๆนั่นเองนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนี่น่าจะเป็นเม็กนั่นเองนะครับผมส่วนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีโคมีอีฟนะที่โดน nerf ไป patch ก่อนนั่นเองนะครับแล้วมีไบลอนนะครับที่ มีอุปกรณ์เสริมใหม่แล้วมั้ง <laughs> มั่วๆไป โอเคครับจังหวะนี้ครับสกอร์อยู่ที่ 83-71 นั่นเองนะครับแต่ว่าฝั่งที่คุมเกมได้ดีเนี่ยน่าจะเป็นฝั่งสีฟ้านั่นเองนะครับผม โอเคครับจังหวะนี้ครับโอ้โหเม็กครับพุ่งมาเฮ้ยโอ้โห มันมุ่งเหลือเกินนะครับจังหวะนี้โอ้โหเข้าไปอยู่ใน <laughs> ดงตีน <laughs> แล้วจังหวะนี้ก็แม็กที่ได้แล้วแม็กที่ได้รับอัปเกรดมานะจะเรียกว่าเรียก buff ก็ได้นะ แม่ damage ของเขารุนแรงขึ้นนะครับ น่าเกลียดขึ้นนะเพิ่มความชิบหายให้คนอื่นโอ้โหแล้วอย่างนี้ว่ายังไงครับแม็กยังยิงอยู่ โอ้โหจังหวะนี้เหมือนฝั่งสีแดง เวลามันหมดก่อนนั่นเองนะไม่งั้น มีเจ็บหนักแน่นอนนะสำหรับฝั่งสีฟ้า เอาใหม่ไปดูทีมต่อไปกันเลยดีกว่านะทีมต่อไปที่เราจะดูเนี่ยขอเป็น เมื่อกี้เราดูคนแรกไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นโค้กแล้วกันนะ โอ้โค้กมาเล่นมาเป็นดาริวนั่นเองนะ นานๆจะเจอสักทีนะครับสำหรับดาริวดาศึกประจันหน้านั่นเองนะ แล้วมาเป็นศึกประจันหน้าแบบเดี่ยวด้วยนะครับผม จังหวะนี้ครับ โค้กว่ายังไงครับเฮ้ยมันจะอยู่กลางดงนะครับแม่สี่ทางเลยครับไม่ว่าจะเหนือใต้ออกตกครับโดนหมดทุกทางแน่นอนครับ <laughs> ถ้าศัตรูเห็นเนี่ย แต่ว่าโค้กจังหวะนี้ก็ใช้ทำให้ตายเพื่อมาเก็บสายฟ้านั่นเองนะ มาดูกันว่าเขาจะทำยังไงครับตอนนี้โค้กก็กำลังสะสม damage อยู่นะครับตอนนี้มีสายฟ้าตั้ง8อันนะบอกเลยว่าใครอยู่ใกล้โค้กเนี่ยบอกเลยว่าซ่าแน่นอนนะ <laughs> แม่เหมือนตอนที่เปิดฝาเขย่าแล้วเปิด ไม่ได้แดกโค้กกันพอดี <laughs> พูดอะไรเนี่ย <laughs> มั่วไปเรื่อยแล้วกูเอาแล้วจังหวะนี้ครับ ซ่ายังไม่พอนะโค้กก็กินยาโดปเข้าไปด้วยนะกินแล้วทรงพลังนะวิ่งใส่ทุกคนเลยแล้วจังหวะนี้ก็เปิดแล้วไปตายไปนะครับแต่ว่าโค้กโอ้โห โดนหมุนครับ <laughs> เขาได้ยาโดปไปนะ แม่ โค้กจะห้าวเกินไปแล้วนั่นเองนะ ทำให้ <laughs> โดนสวนนั่นเองนะโดยข่าวนั่นเองนะที่ มียาโดป โอเคเดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปกันเลยดีกว่านะ อ่ะคนต่อไปเนี่ยเป็น จี๊ดเลยมาจี๊ดเลย เอาละครับจี๊ดเลยเนี่ยเล่นมาเป็นสไปซ์นั่นเองนะครับส่วนทีมของเขาเนี่ยมีโลล่าและไบรอนนะครับที่ได้พลังดวงได้อุปกรณ์เสริมอันที่2มานั่นเองนะเพิ่งได้มาเลยนะแบบว่าก็ไม่ค่อยมีใครใช้หรอกนะ ส่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีริโคแอมเบอร์และก็เจสซี่นั่นเองนะครับผม และจังหวะนี้โอ้โหเป็นจี๊ดเลยนะครับที่เก็บแอมเบอร์ไปและใช้ทำให้ตายโดนริโคด้วยนะครับโอ้โห สร้างความชิบหายฝ่ายตรงข้ามชิบหายเลยครับโอ้โหจังหวะนี้ว่ายังไงจี๊ดเลยนะครับเลือดเหลือน้อยแต่ว่า บนหัวเขามีอัญมณีถึง7อันนะครับผมจังหวะนี้ว่ายังไงแม่ จี๊ดเลยเหมือนจังหวะนี้จะหาทางยิงนะเพื่อให้เพื่อนได้เล่นง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าโดนริโคสวนมาล่วงไปเลยนะครับแต่ว่าจี๊ดเลยนะครับ ก็ยังเก็บริโคไปได้เหมือนกันและจังหวะนี้ครับ เอ้า ผิดพลาดทางเทคนิคอะไรหรือไม่ครับจังหวะนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหครับไม่ตายด้วยนะครับแอมเบอร์จังหวะนี้เลือดเหลือโอ้โห ริโคนะครับเก็บโลล่าไปได้นะ เหมือนว่าจะลอยลำมาแล้วนะครับทางฝั่งสีแดง เรียบร้อยนะครับ เพื่อนของเขาเนี่ยเหมือนจะไม่เล่นแล้วนะเพราะว่าไปไม่ทันแล้วนะ <coughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูตี้ต่อไปกันเลยดีกว่านะ โทฟี่ใช่ไหมคนเนี้ย <coughs> โอ้ย เอ้า ฮู้โทฟี่ยิงไปแล้วครับจังหวะนี้หนึ่งเอ้าจบแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ดูเลยจบแล้วเลย โอเคครับไปดูคนต่อไปกันเลยดีกว่าคนต่อไปที่เราจะดูเนี่ย ขอเป็นจุดๆละกันนะจุดๆด่านกวาดให้เกลี้ยงนะ ด่านนี้ถือว่าดีเลย <coughs> โอ้โหแต่ว่าผมไม่ชอบด่านนี้เลยว่ะ ผมไม่ชอบแมปนี้เลยว่ะเอ้าจังหวะนี้ครับล่วงไปเพิ่มมาเป็น10คนแล้วว่ะลืมบอกไปครับคุณผู้ชมนี่เขาเพิ่มมาเป็น10คนแล้วนะ ก็ถือว่าทำให้ตึงขึ้นนั่นเองนะครับผม และจังหวะนี้ครับโอ้โหเจสซี่นะครับ เก็บบัตรไปได้ แล้วจังหวะนี้ครับโอ้โหโลซ่ายากันยุงโอ้ยเก็บเจสซี่ไปได้แล้วครับจังหวะนี้แต่ว่าจะเอาต่อแต่ว่าบล็อกก็หนีได้นั่นเองนะ แล้วเป็นเจสซี่นะครับที่เก็บบัตรไปได้นะฝั่งสีฟ้าถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ เอาแล้วครับโดนท่าไม่ตายของบล็อกเข้าไปเรียบร้อยครับนัดสุดท้ายล่วงไปเลยเลยครับสำหรับโลซ่านั่นเองนะเอาโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว บล็อกยิงแม่นมากครับจังหวะนี้แล้วจังหวะนี้โอ้โหโรซ่าใช้อุปกรณ์เสริมบวกโจมตีไปครับแต่ว่าโดนท่าไม่ตายของบัตแต่ว่าเป็นโรซ่านะครับที่มีพลังท่าไม่ตายนะทำให้เขาอึดมากนั่นเองนะ แล้วก็เก็บบัตไปได้ด้วยนั่นเองนะเอาแล้วจังหวะนี้ครับ พอไม่มีท่าไม่ตายแล้วโรซ่าก็ธรรมดานะครับไม่มีอะไรมากมายแล้วจังหวะนี้โอ้โหเอลวีโมจะท่าไม่ตายแต่ว่าคนที่เก็บได้เนี่ยเป็นเจสซี่นั่นเองนะครับแต่ว่าทางฝั่งเจสซี่ของอีกฝั่งก็ trade ได้เหมือนกันนะครับทำให้สกอร์อยู่ที่7-8นะฝ่ายสีแดงยังนำอยู่ โอเคครับจังหวะนี้ครับโรซ่ามีท่าไม่ตายแล้วนะ เอ้ยแต่เป็นเจสซี่นะครับ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมทั้งสองฝั่งและจังหวะนี้ครับโรซ่าเข้ามาครับต่อยเกือบตายนะครับเป็นเจสโอ้โหแล้วเป็นบัตนะครับที่เข้ามา trade เรียบร้อยครับล่วงไปโอ้โหก็ trade กันไปคนละหนึ่งไปจังหวะนี้ว่ายังไงว่ายังไงว่ายังไง9-9 9-9อึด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  เรียบร้อยแตกหรือไม่แตกหรือไม่เลือดเหลือ800โอ้ยเลือดเหลือ50โอ้โหแพ้แน่ๆกูดูละ เอ้า โลซ่าครับผม แหมใช้หมัดอันยาวเฟื้อยนะชนะครับผม โอเคครับแหม่ตึงๆครับตึงๆ <laughs> ทำไมมันเดือดจังวะเวลากูเล่นทำไมไม่ตึงอย่างนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปกันเลยดีกว่าเงามืดนะที่ศึกชิงบอลนั่นเองนะ เอาแล้วครับสกอร์อยู่ที่1-1นะครับโอ้โหฝั่งสีฟ้าเนี่ยมีบีบีมีกลอมแล้วก็มีจีนี่นั่นเองนะครับส่วนฝ่ายสีแดงเนี่ยมี เอ้ยเดี๋ยวเหมือนจะจบนะครับเหมือนจะจบแน่นอนเอ้าไม่จบครับติดเสา <laughs> อ้าว กลายเป็นไม่จบซะงั้นครับผม เรียบร้อยเลยครับ แล้วเป็นเจ้าลูนะครับที่เกิดมาพร้อมกับสเปานั่นเองนะ แล้วยังกันได้อยู่เรียบร้อยหรือเปล่าครับ เรียบร้อยครับจบเกมไป2-1นะ ก็ <laughs> เล่นตึงๆอีกแล้ว โอเคไปดูคนต่อไปกันเลยดีกว่านะ ADN นั่นเองนะ โอ้ มาครับM ครับผม ADN เล่นเป็น M นะครับส่วนคู่เขาเนี่ยเป็น อ้าว ล่วงหมดซะงั้น <laughs> อะไรครับนี่ ยังดูไม่ถึงไหนเลยจบซะแล้ว อ่ะมาดูนี่ดีกว่า QQ แล้วก็ เชง นั่นผ่านไปแหละ <laughs> โอเคอ่านไม่ออกนะ <coughs> โอเคครับฝั่งสีฟ้าเนี่ยมี เซิร์ชนั่นเองนะที่ได้รับการ nerf มาแล้วก็สเปานะครับแล้วก็อีกคนเป็นเพนนีนั่นเองนะครับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีมอติสนะครับที่โดน nerf แบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับแล้วก็มีอีฟนะที่โดน nerf แบบเมื่อกี้เลยนะแพทที่แล้ว แล้วก็มี เจ้า <coughs> ติ๊กต็อกนั่นเองนะ โอ้ย
So he's been looking for somebody who could save him
แป๊บหนึ่งเสียงไม่ค่อยดี ว่ะ อยากกินน้ำดิ
instead of searching inside for what they gave him.
น้ำไม่มีด้วย
A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race.
โอ้โหตอน นี้ฝ่ายสีแดงมันจะคุมเกมได้ดีเลยนะ
Till it hurts, dehydrated thirst till I'm in a hearse. High ambitions and the right
โอ้โหมอติสครับเข้ามาครับจังหวะนี้จะได้หรือเปล่าครับไม่ได้ครับเป็นสเปานะครับที่เก็บมอติสไปได้และจังหวะนี้เซิร์ฟว่ายังไงครับออกซ้ายมาแล้วออกซ้ายมาแล้วครับเข้าไปยิงโอ้แต่ว่าติดลูกกลมๆนะโอ้โหแล้วโดนดักครับโดยมอติสทำให้เขาแตกไปนั่นเองนะสกอร์ตอนนี้อยู่ที่6-12นะครึ่งต่อครึ่งเลยทีเดียวโอ้โหว่ายังไงครับ เซิร์ชนะครับมาดักมอติสนะครับแล้วมอติสก็ดักเหมือนกันนะครับผม โอ้โหโอ้ยโดนอีกแล้วนะครับทางด้านเซิร์ชเนี่ยโดนหนักมากเลยนะครับโอ้โหเรียบร้อยครับ แล้วโดนล้วงจากด้านหลังด้วยนั่นเองนะครับเกมนี้ถ้าจะหนักนะ แล้วเป็นเซิร์ชนะครับที่เก็บอีฟไปได้จังหวะนี้เก็บต่อไหมโอ้โหเป็นมอติสนะครับที่เก็บเซิร์ชไปได้โอ้โหโอ้โหเลยก้อนกลมๆนี่อีกแล้วนะโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหมอติส น่ารำคาญจริงนะคนมันเก่งมันก็เก่งนะมอติสอะ เอาไม่ลงยิงๆนะครับมอติสตัวนี้อึดมากๆ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตี้ต่อไปกันเลยดีกว่านะ ตี้นี้ไอรอนแมนเหรอโอเคครับ หมดแล้วนะน่าจะหมดแล้ว โอเคครับคุณผู้ชม น่าจะจบแล้วนะ พูดเลยว่าก็ <coughs> ตึงๆกันไป ผมดูไม่ผิดหรอกจบแล้วจริงด้วย นะ ก็น่าจะเหลือคู่สุดท้ายนะก็คือ ฮัลโหลไอรอนแมนนะกับไอรอนแมนนั่นเองนะ ยังไม่เล่นเลยด้วย โบรุโตะก็ชวนผมมาจริงๆ วันนี้นี่โดนเชิญเยอะเหลือเกินนะผม โอเคนะไม่มีใครเล่นแล้วนะครับคุณผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวเราแค่นี้ดีกว่านะคลิปนี้ก็ จบกันไปนั่นเองนะ <laughs> โอ้โห มีคลิปครับผม